สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TalksiGamer รายการที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของวงการเกม ผมนิกครับ
และผมบอสครับผม วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของจอยเกม โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าก่อนจะมีจอย DualShock เราเล่นเกมกันยังไง
ใช่เลย คือถ้าพูดถึงจอยเกมยุคปัจจุบัน คนก็จะนึกถึงจอยที่มีมอเตอร์สั่น มีอนาล็อก มีปุ่มเต็มไปหมดใช่ไหมะ แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่แบบนั้นเลย
ถ้าย้อนกลับไปก่อนยุค DualShock เนี่ย เราก็ต้องนึกถึงยุค พี เอส วัน ตอนต้นๆ ใช่ไหม จอยรุ่นแรกของ PlayStation เนี่ย ไม่มีแม้แต่อนาล็อกเลยนะ
ใช่ ถูกเรียกกันง่ายๆว่าจอยเพลย์รุ่นแรก หน้าตาเหมือน DualShock แต่ไม่มีปุ่มอนาล็อก ไม่มีมอเตอร์สั่นด้วย เรียบๆเลยอะ
แต่มันก็พัฒนามาจากยุคก่อนหน้านั้นอีก อย่างจอยของ Famicom ที่มีแค่ปุ่ม A B กับปุ่มทิศทางธรรมดา แถมบางรุ่นสายยังติดกับเครื่องไปเลยด้วย
อ่ะใช่ใช่อย่างของ Famicom ตัวแรกที่ขายในญี่ปุ่น จอย สอง ไม่มีปุ่ม Start ด้วยนะ แล้วก็มีไมโครโฟนเล็กๆ อยู่ที่ตัวจอยด้วย เอาไว้ใช้ในเกมบางเกม โอ้โห โคตรเรโทรอ่ะ ตอนเด็กๆ เราคงไม่เคยคิดหรอกว่าแค่จอยเกมเนี่ย จะมีเรื่องราวขนาดนี้ จริง แล้วถ้าขยับมาอีกนิด อย่างของ Super Famicom หรือ Super Nintendo ก็เริ่มมี Shoulder Button แล้วนะ แอล อาร์ เริ่มเข้ามาใช้ จุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ เลย ผมว่าอยู่ตรงยุค Nintendo หกสิบสี่ นี่แหละ ที่เอาจอยแบบ สาม ก้านมาใช้ แล้วก็มี Analog Stick แบบแรก ๆ ในวงการเลย นั่นแหละ แล้วโซนี่ก็เริ่มรู้ว่าถ้าจะตามต้องทำอะไรบางอย่าง เขาก็เลยเปิดตัว Analog Controller ที่ออกมาก่อน DualShock อีก ใช่ แต่หลายคนไม่เคยเห็นจอยตัวนั้นนะ เป็นรุ่นที่มีอนาล็อกแล้ว แต่ว่ายังไม่มีระบบสั่น เป็นรุ่นทดลองก่อน DualShock จริง ๆ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โซนี่ก็เปิดตัว DualShock อย่างเป็นทางการ จอยที่กลายเป็นต้นแบบของจอยเกมในยุคต่อมาเลย ผมจำได้เลยว่าเล่นเกม Resident Evil ภาคแรกกับจอย DualShock แล้วมันมีระบบสั่นตอนเจอซอมบี้ โอ้ย ตกใจทุกที <laughs> ผมเหมือนกัน คือมันเป็นครั้งแรก ๆ ที่จอยสื่อสารกลับกับเราได้ ไม่ใช่แค่กดปุ่มเฉย ๆ แต่มันรู้สึกได้อะ <laughs> จะว่าไปจอยเกมเนี่ยเหมือนเป็นอวัยวะหนึ่งของเกมเมอร์เลยนะ มันพัฒนาไปพร้อมกับเกมตลอดเวลา
จริง และ DualShock ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จอยเกมไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือบังคับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์เกมจริง ๆ สรุปก็คือก่อนจะมีจอย DualShock เนี่ย จอยเกมมันก็ผ่านการพัฒนามาหลายรุ่นหลายแบบมาก ตั้งแต่ปุ่มน้อยๆ ไม่มีระบบตอบสนอง จนกลายมาเป็นจอยที่เราคุ้นเคยทุกวันนี้ ก็หวังว่าคนฟังจะได้ย้อนความทรงจำสนุกๆกันบ้างนะครับ ใครมีจอยรุ่นแปลกๆ ที่เคยใช้ อย่าลืมแชร์กับเราด้วย ใช่ครับ ทักมาได้ทางเพจ หรือคอมเมนต์ใต้ตอนนี้เลย แล้วตอนหน้าพวกเราจะพาไปคุยเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ ผมนิก และผมบอส ลาไปก่อน สวัสดีครับ